คุณแม่สิบสอง ปิตามาร้อนเป็นพระผู้สร้าง ท่านลูกที่ดีต้องทำทุกอย่างให้พ่อแม่สบายใจเพราะพ่อแม่มีพระคุณต่อลูกมากมายเกินกว่าที่จะพรรณนาได้ ท่านทั้งสองเป็นผู้ให้กำเนิดชีวิตเราเป็นตัวตนขึ้นมาแล้วยังอุตส่าห์ทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูตั้งแต่อยู่ในครรภ์ลูกต้องทำให้แม่ทรมานอึดอัดลำบากเป็นเวลาเก้าเดือนถึงสิบเดือนพอถึงเวลาคลอดลูกก็ทำทุกขเวทนาความเจ็บปวดให้กับแม่อย่างแสนสาหัส พอลูกคลอดออกมาอย่างปลอดภัยแม่ก็สุดแสนที่จะปลื้มยิ้มทั้งน้ำตาลูกเป็นเสมือนแก้วตาดวงใจของพ่อและแม่ น้ำนมของแม่เป็นอาหารที่วิเศษที่สุดและมีคุณค่าสำหรับลูกมากที่สุดถึงพ่อจะไม่มีนมให้ลูกกินแต่พ่อก็คอยดูแลห่วงใยอย่างใกล้ชิด ถึงคราวที่ลูกเดินได้หรือพูดได้ พ่อกับแม่ก็สุดแสนที่จะดีใจเหนื่อยยากแค่ไหนพ่อก็ไม่เคยบ่นเลยพ่อทำงานหาเงินมาให้แม่เลี้ยงลูกยามที่ลูกป่วยไข้พ่อกับแม่ก็ไม่เป็นอันกินอันนอนคอยดูแลรักษาทั้งกลางวันและก็กลางคืน เมื่อลูกถึงวัยศึกษาเล่าเรียนพ่อแม่ก็ส่งเสียให้เรียนเพื่อที่ลูกจะได้เป็นคนดีของสังคมและมีอนาคตที่ดีจนกระทั่งลูกเรียนจบมีการงานทำที่ดีสมควรจะมีครอบครัวพ่อแม่ก็ยินดีจัดแจงแต่งให้และแบ่งทรัพย์สมบัติให้ทำมาหากินจนตั้งตัวได้พ่อแม่ก็พลอยดีใจไปด้วย ฉะนั้นพ่อแม่จึงได้นามที่แสนจะประเสริฐว่าพ่อกับแม่คือพระพรหมของลูกเป็นผู้ที่มีเมตตากรุณามุทิตาให้ลูกในทุกโอกาสแม้ลูกจะดื้อด้านไม่เชื่อฟังพ่อแม่บางคนถูกเขาฆ่าตาย พ่อแม่ก็ไม่เคยเกลียดเลือดในอกของตัวเองเลยท่านได้แต่วางอุเบกขาและแต่คิดว่าเป็นเวรกรรมของลูกแค่นั้นมั้งฉะนั้นลูกที่ดี ต้องบำรุงพ่อแม่คำว่าบำรุงก็คือทำให้พ่อแม่ได้อยู่ดีกินดี ทำให้พ่อแม่ ได้มีความสุขกายสุขใจ การบำรุงพ่อแม่มีอยู่สองวิธีคือหนึ่งการบำรุงทางด้านร่างกายสองการบำรุงทางด้านจิตใจหนึ่งการบำรุงทางด้านร่างกายก็คือจัดหาอาหารที่ดีมีประโยชน์ให้ข้าวให้น้ำให้นมให้ผลไม้เมื่อถึงเวลาทานอาหารจัดหาเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มให้ท่านได้แต่งตัวตามเหมาะสมจัดทำที่อยู่อาศัยให้ท่านได้อยู่อย่างสะดวกสบาย พาท่านไปทำบุญที่วัดในโอกาสต่างๆ พาท่านไปเปิดหูเปิดตาในสถานที่ที่เหมาะสม พอถึงวันเกิดเรา เราต้องทำบุญให้ท่าน เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณของท่าน และที่สำคัญที่สุด ยามท่านเจ็บไข้ได้ป่วย เราต้องคอยดูแลท่าน ไม่ว่าท่านจะอาเจียนว่าก็ตาม เราต้องคอยปฏิบัติท่านด้วยมือของเราเอง และด้วยความเต็มใจของเราด้วยเหมือนกับที่ท่านทำกับเราตอนเราเป็นเด็ก สอง การบำรุงทางด้านจิตใจก็คือ เราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังหรือเสียใจ ไม่ว่ากล่าวเสียดแทง เราจะไม่ทำให้ท่านได้ช้ำใจ เราจะใจดี พูดดี คิดดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี เท่านี้ท่านก็ภูมิใจตัวเราแล้ว เมื่อท่านสิ้นบุญไปแล้ว เราก็ควรหมั่นสวดมนต์ภาวนาทำบุญที่ส่วนกุศลให้ท่านเพื่อที่ดวงวิญญาณของท่านจะได้ไปสู่สุคติ ฉะนั้นคนเราเกิดมา มีพ่อได้เพียงคนเดียว มีแม่ได้เพียงคนเดียวเท่านั้น เราต้องบำรุงท่านทั้งด้านร่างกายและจิตใจ และกตัญญูต่อท่านให้มากที่สุด พ่อแม่เลี้ยงลูกเหมือนปลูกต้นโพ เมื่อใหญ่เมื่อโตจะได้อาศัย ยามเจ็บจะได้ฝากไข้ ยามป่วยจะได้ฝากผี อยู่ดีๆท่านจะได้ใช้สอย นิมิตตัง สาธุรูปานัง ความกตัญญูคือเครื่องหมายของคนดี ใช่ไหมครับ สวัสดีค่ะ หนูขอได้ยาสักนิดนะคะ หนูอยากเล่าเรื่องชีวิตจริงของหนู และชีวิตจริงของหนู ตั้งแต่หนูจำความได้ หนูไม่เคยได้กอดพ่อเลย หนูไม่เคยได้กอดแม่เลย พ่อแม่หนูแยกทางกันเดินคนละทาง พ่อแต่งงานใหม่ แม่แต่งงานใหม่ ทิ้งให้หนูอยู่กับย่า ย่าหนูก็ยากจน หาเช้ากินค่ำ ทุกวันนี้หนูปรารถนาเหลือเกิน ที่จะให้พ่อกับแม่ได้มาอยู่กับหนูอย่างอบอุ่น หนูจะดูแลท่านให้ดีที่สุด เท่าที่หนูจะทำได้ หนูขอฝากเสียงเพลงนี้ให้พ่อกับแม่ พอบางทีพ่อกับแม่ได้ยิน พ่อกับแม่อาจจะกลับมาให้หนูกอดบ้างก็ได้นะคะ คุณครูสั่งให้เขียน เรียงความเรื่องแม่ฉัน บอกให้ส่งให้ทัน วันพรุ่งเป็นห่วงก็ไม่รู้ ดูแลก็ไม่คุ้น กอดแม่อุ่นจริงๆ มันจริงไหม พร้อมหน้ากันทานอาหารอุ่นใจ นอนหลับไปอย่างเดียวได้ทุกที ไม่มีอะไรจะเขียน บนหน้ากระดาษก็ลบน้ำตา ถ้าแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่กลับมา ถ้าแม่ฟังอยู่คิดถึงหนู หน่อยนะหนูขอสัญญา ว่าหนูจะเป็น
ลูกเก่งมากเลยนะครับนี่คือน้องวาริสามุนฝันของน้องสักวันหนึ่งก็คงจะเป็นความจริงขึ้นมานะครับขอ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้มีโอกาสได้ปิ๊กมาปะครับพ่อแม่พี่น้องอ้าวครับรางวัลลูกครับรางวัลแก่แหมกรรมอันนี้ของพิธีกรนะครับอ๋ออ๋อของท่านนายกมอบให้นักร้องอ่ะลูกมาฮับก่อนท่านนายกมีแก้วฝากมาให้รางวัลให้กำลังใจแหมร้อยหนึ่งก็ว่านั่นคือพิธีกรตามอย่างกรรม